เดี๋ยวเรามาดื่มอะไรนะน้องโบ
แบรนด์
น้องโบกินแบรนด์อะไรเหรอไหนดูดิดูสีหน่อย
แบรนด์ช็อกโกแลตนะครับทุกคน
อ๋อแบรนด์ช็อกโกแลตอันนี้แบรนด์สตรอเบอรี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดื่มกันนะครับ กินพร้อมกัน
ดื่ม
เพื่ออะไรนะดื่มเพื่ออะไร
ไม่ต้องให้ร่างกายแข็งแรง
ฮะ
ไม่ต้องให้ร่างกายแข็งแรง
ไม่ต้องให้ร่างกายแข็งแรงนะครับมาดื่มพร้อมกันนะครับผม
อ้วน
โอเค อือ
ขมขมอ่ะ ขมขมเนี่ย
อืม
อ๋อเขาไม่ใส่น้ำตาล
อืม
เพราะว่าไม่ให้อ้วน
อืมกินให้หมดเลย
ก็เลยมันขม
อืม แบนต่อด้วยรังนก กินให้หมดเลยกินให้เบิดเลยอร่อยไหม อร่อยไหม
มันไม่อร่อยอ่ะ
อ้าวทำไมไม่อร่อย
ขมขม
ขมขมเฉย
ไปกินไปก่อนอ่ะ
แต่กินไปก่อนเพื่ออะไร เพื่ออะไร
ไม่ต้องให้ร่างกายแข็งแรง
ไม่ต้องให้ร่างกายแข็งแรงนะครับกินไปเลย <laughs> อ้าวเนี่ย
สงสัยให้ร่างกายแข็งแรงนะมั้งเพราะว่ามันขมขมอ่ะ
อืมท้องของผม
ทำไมมันขมขมเนี่ย
โอเครู้เรื่อง
ได้ใส่สมุนไพรมาส
สวัสดีค่ะ
วัสดีครับ บายบายกันคลิปหน้าเดี๋ยวมาคลิปหน้าต่อนะครับทุกคนบายบายช่องไปผู้ใจดีด้วยนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคน
บ๊ายบาย
บายบายทุกคนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เต้นไหมเต้นไหม